สาม
ครับแป้งสวัสดีครับชาว Fitwhey วันนี้ผมมารีวิวสินค้าที่ทุกคนรอมานานมากแล้วนะครับ ซึ่งนั่นก็คือถุงมือ ฉีกไม่ขาดนะครับยังยังไม่ฉีกนะครับผมรีวิวกันก่อนนะครับผมไม่ใช่เออาอะไรมาก็ฉีกเสื้อเปลืองตังค์อ่ะ ครับผมคราวนี้ตัว ถุงมือนี่นะครับผมเป็นถุงมือที่พัฒนากว่ารุ่นที่แล้วนะครับพัฒนาคุณภาพนะครับผมฉะนั้นก่อนที่จะมารีวิวว่ามันคืออะไรเนี่ยเอ่อจะให้กล้องเข้ามาดูใกล้ๆนะครับผมเข้ามาดูใกล้ๆอ่ะ อันนี้คือกล่องนะครับกล่องอ่ะโอเคนะครับ ข้างหลังสรรพคุณถุงมือโอเคอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยพูดนะ อันนี้ให้กล้องเข้ามาซูมใกล้ๆนะครับ อันนี้เป็นลายของไดนาไมต์นะครับไดนาไมต์คอสชจับนะถ้าเกิดใส่อ่ะเป็นระเบิดนะฮะ แล้วก็อันนี้อีกลายนะครับของ วี เอ็กซ์ สีเขียวนะครับผมแล้วแต่นะครับชอบสีไหนนะครับสีไม่ส่งผลต่อคุณภาพถุงมือนะครับไม่ส่งผลต่อการยกนะครับผมครับผมอ่ะโอเค ผมจะขอใส่นะครับ เบิดโอเคไอ้นี่มันดีนะมันจะมีตัวตัวรัดข้อมือด้วยซึ่งจริงแล้วเนี่ยหลักๆถุงมือเนี่ยนะครับนอกจากจะทำให้มือคุณไม่ด้านเนี่ยนะครับผมก็ช่วยในการเรื่องของตัว ตัว wrist support เนี่ยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นผ้ายืดเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่ใช่แบบ fix นะครับผมใช่โอเค อ่ะรีวิวกันก่อนเลย สวยนะผมชอบผมชอบสีนี้มากเลยนะครับผมชอบสีนี้มากเลย ปกติผมเป็นคนไม่ตามแฟชั่นนะแต่ว่าผมต้องบอกเลยผมชอบสีนี้มากสีมันสวยนะครับผม เถิบเถิบโอเค นะมีกงมีกาวแปะเรียบร้อย อ่ะโอเค อ่ะครับดูเนื้อโอเค โอเคนะครับดูเนื้อ แป้งตบดังเหมือนเดิมนะครับผมโอเค เอ่อตัวนี้เป็นถุงมือนะครับผมเป็นเนื้อเอ่อเป็นอมราครับ อมราเอ่อ synthetic leather ครับคือเป็นถุงมือที่ใช้ในงานประมงนะครับเป็นเนื้อแบบเดิมเลยนะครับผมแต่ว่าการตัดเย็บครั้งนี้แค่ดีขึ้นนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะขาดจะขาดที่การตัดเย็บนะครับผมแล้วก็ข้อดีของอมราคือถุงมือมันจะไม่เหม็นครับมันจะระบายเหงื่อได้ดีนะครับผมมันไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เหม็นเลยนะแต่มันหมายความว่ามันจะเหม็นน้อยกว่าปกตินะครับผมแล้วก็อันนี้ก็คือยื่นออกมานะครับคุมข้อนิ้วนะครับคุมข้อนิ้วตรงที่นิ้วมันชอบด้านนะครับผมนะครับก็จะทำให้มันเออไม่เจ็บมือนะครับผมแล้วก็ สองมิลลิเมตร thick gel ตรงนี้เจลก็คือว่าเนี่ยไอ้ตรงที่มันหนาๆตรงนี้นะครับผมคือมันจะเป็นเจลนะครับแต่ผิวข้างบนมันจะเป็นยางเพื่อไม่ให้ตัวดัมเบลเนี่ยมันลื่นออกนะครับผมบางทีเรามีเหงื่อเนี่ยถ้าเกิดมือไม่มีช็อคเนี่ยมันจะลื่นออกนะครับผมแล้วก็ช่วยในการจับให้ดีขึ้นเอ่อที่สำคัญที่สุดเลยนะครับตัวนี้ช่วยในการ save ข้อมือนะครับช่วยในการ save ข้อมือนะครับผมแล้วก็เอ่อ เรื่องของไซส์เป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของถุงมือนะครับถ้าเกิดคุณถ้าเกิดคุณไม่คุณไม่ชัวร์คุณอยากมาเองที่ยิมนะครับแนะนำครับมาที่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะครับผมมาลองมาเล่นดูได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่พิเศษเกี่ยวกับถุงมือตัวนี้คือถุงมือนี้เป็นถุงมือที่คุณภาพเป็นถุงมือที่คุณภาพนะครับแล้วก็มีถุงมือที่คุณภาพแบบนี้ หาได้ง่ายนะครับแต่ว่าราคามันอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับผมอย่างไรก็ตามครับตัวนี้ราคาแค่สามร้อยห้าสิบนะครับผมสามร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นแต้มแรกเนี่ยแค่ สองพันห้าร้อย แต้มหรือว่าซื้อของสักประมาณเอ่อ สี่พัน บาทนะครับก็จะได้เจ้าตัวถุงมือนี้ฟรีไปเลยนะครับผมเหมือนกับสามารถกดแลกเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยความเถื่อนของมันเนี่ยมันนี่คือว่ามันเป็นคุณภาพ พันห้าร้อย แต่ราคา สามร้อยห้าสิบ นะครับฉะนั้นสเกลความอื่นคือเถื่อนกว่าที่อื่นห้าเท่าแล้วพอผมใส่ถุงมือนี้ขึ้นมาครับด้วยความที่มันไม่ลื่นแล้วมันก็สามารถที่จะล็อกข้อมืออะไรได้ครับผมรู้สึกพลังมันเพิ่มขึ้น นะครับผมฉะนั้นนะครับผมเมื่อคุณใส่ถุงมือนี้นะครับคุณจะยกเหล็กได้มากขึ้นแรงคุณจะเพิ่มขึ้นนะครับผมนอกนั้นครับคุณต้องลองกันเอาเองนะครับมารีวิวกันต่อนะครับพอดีผมลืมวิธีวัดไซส์ถุงมือครับซึ่งเป็นวิธีที่สำคัญที่สุดครับข้อดีก็คือว่านะครับแพ็กเกจใหม่ตัวนี้นะครับทำอย่างดีนะครับผมเพราะว่าอยากจะให้ข้อมูลที่พร้อมครับสรรพคุณถุงมือแล้วก็มีไซส์นะครับไซส์ เจ็ดจุดห้า ถึง แปด S M L นะครับผมแล้วไซส์เนี่ยวิธีวัดรอบเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าดูในภาพนี้นะอ่ะคราวนี้ดูที่กระดานครับดูที่กระดานครับ ตอนเด็กๆเนี่ยผมเป็นคนที่มีพรสวรรค์มาหลายด้านหนึ่งในนั้นก็คือวาดภาพนะครับ ฉะนั้นถ้าคุณสงสัยนี่คือรูปมือนี่คือรูปมือนะครับ This is มือนะครับแล้ววิธีวัดเนี่ยนะครับผมก็คือคุณก็ใช้สายวัดพันไปรอบด้านนี้นะครับผมใช้สายวัดพันไปรอบด้านแล้วก็ดูว่าตัวเองอยู่ในช่วงไหนนะครับฉะนั้นเนี่ยของผมเนี่ยอยู่ประมาณแค่สักไซส์ M นะครับก็คือแปดถึง แปดจุดห้า นิ้วนะครับผม ย้ำนะครับว่าเป็นรอบมือนะครับผมแล้วก็เราจะมีใหญ่สุดไซส์ L นะครับฉะนั้นก็จะมีมากสุดแค่ประมาณเก้านิ้วนะครับผมฉะนั้นเออรุ่น เอ็กซ์ แอล เรายังไม่ได้ทำออกมานะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือว่าเป็นวิธีวัดไซส์มือนะครับผมอย่างไรก็ตามถ้าเกิดวัดไซส์แล้วรู้สึกว่าไม่พอดีนะครับเออเปลี่ยนได้นะครับผมแต่ลองลองซักดูก่อนลองอะไรดูก่อนนะครับแล้วก็อันนี้เออใช้ดีสีไม่ตกนะครับเพราะว่าดูเหงื่อผมแบบเยอะมากเลยแต่ว่าไอ้นี่สีมันก็ไม่ตกนะครับผมฉะนั้นก็สำหรับวันนี้จบแล้วนะครับผมแล้วถ้าเกิดคุณถามผมว่าทำไมผมต้องออกมารีวิวสินค้าอย่างนี้อยากจะขายถุงมือสามร้อยห้าสิบบาทหรือเปล่าผมก็บอกคุณว่าผมไม่ได้อยากจะขายของสามร้อยห้าสิบบาทนะครับและที่ราคามันถูกขนาดนี้เป็นเพราะว่าผมขายต่ำกว่า เวเวอร์อะไรมาแล้วนะครับผมไอของพวกนี้คือผมอยากจะขายต่ำกว่าราคาทุนเพื่อให้ท่านลูกค้าเนี่ยได้นำไปได้นำไปใช้แล้วก็ได้เกิดประโยชน์นะครับผมยังไงมันก็เป็นเป็นสิ่งที่ใช้ทุกวันสำคัญครับที่สำคัญที่สุดนะครับผมใช้ของ Fitwhey คิดถึง Fitwhey แล้วคุณก็จำได้ว่าทุกอย่างที่ Fitwhey ทำมันก็มีเพียงคนเดียวนั่นก็คือว่า Fitwhey แม่งโคตรเถื่อนคัด